ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาอัปเดตสเปคนะครับ ในส่วนของ iPad mini เจ็ด นะครับ ก็เป็นที่แน่นอนมาในช่วงต้นปีหน้านะครับ ข่าวหลาย ๆ ช่องที่แจ้งไป แล้วก็ได้ทำคลิปแจ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบในส่วนของ iPad mini หก กับ mini เจ็ด กันครับว่าจะรอหรือจะซื้อ mini หก ดีนะครับ ครับ เริ่มจากหน้าจอนะครับ iPad mini หก อยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้ว iPad mini เจ็ด อยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้ว บางช่องบอกว่า แปดจุดเก้า นิ้ว ก็จะไม่เป็นมินิแล้วนะครับ ก็ต้องรอดูนะฮะ ในส่วนของชิปนะครับ iPad mini หก ใช้ เอ สิบห้า Bionic iPad mini เจ็ด ใช้ เอ สิบหก Bionic บางช่องบอกว่าจะใช้ เอ็ม วัน เออ ก็น่าสนใจนะฮะ ในส่วนของกล้องหน้ากล้องหลังเท่ากันทั้งคู่นะครับ สิบสอง ล้านพิกเซล ยู เอส บี ซี เหมือนกันทั้งคู่นะครับ Touch ไอ ดี เหมือนกันทั้งคู่นะครับ และในส่วนของลำโพงและไมค์ให้มา สอง ตัวเท่ากันนะครับ ในระบบ Wi-Fi ใช้ ห้าจี นะครับ Apple Pencil ใช้ Apple Pencil สอง ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็สามารถใช้ Apple Pencil ยู เอส บี ซี ได้นะครับ ตัวใหม่นะฮะ ในส่วนของราคาตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หน่วยความจำอยู่ที่ หกสิบสี่ จิก iPad mini เจ็ด นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท หน่วยความจำอยู่ที่ หกสิบสี่ จิก บางช่องบอกว่าถ้าปรับราคาเป็น สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท หน่วยความจำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม ส่วนมากก็โครงสร้างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชิปนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคานะครับ ที่เปลี่ยนแปลงไป นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะครับ ต้องรอดูนะครับ เผื่อจะมีในส่วนของกล้องที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับโครงสร้างที่สวยงามขึ้นนะครับ ต้องรอดูนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา สองร้อยห้าสิบ บาท เราลดให้ทันที ห้าสิบ บาท เหลือกล่องละ สองร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ดิลาซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical ซี พี ที หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า สองร้อย ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า